สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องหนอนพยาธินะคะ หรือว่าเฮลมินค่ะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้อย่อยไปหลายหัวข้อค่ะ ซึ่งมันจะมี ห้า หัวข้อนะคะ ก็คือหัวข้อที่หนึ่งนะคะ คือ หนึ่ง ลักษณะทั่วไป สอง ชนิดของหนอนพยาธิ สาม ลาวาที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในมนุษย์ สี่ ไข่เป็นตัวทำให้เกิดการติดเชื้อในมนุษย์ ห้า ตัวอย่างของหนอนพยาธิที่ทำให้เกิดโรคค่ะ หนอนพยาธิเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่เป็นปรสิตมีวงชีวิตอยู่ในมนุษย์ หนึ่ง เพตตี้ฮิลมีน หรือหนอนตัวแบน สอง มีนาโทด หรือหนอนตัวกลม หนอนพยาธิเหล่านี้รวมกันเรียกว่าฮิลมินค่ะ ลักษณะทั่วไปของหนอนพยาธินะคะ เป็นยูคาริโอตหลายเซลล์ที่โดยปกติแล้วจะมีระบบย่อยอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบประสาท ระบบต่อมไร้ท่อ ระบบสืบพันธุ์ หนอนพยาธิที่เป็นปรสิตจะต้องมีการปรับตัวเป็นพิเศษเพื่อให้อาศัยอยู่ภายในร่างกายของผู้ให้อาศัยได้ค่ะ
ค่ะ และหนอนพยาธิที่เป็นปรสิตนะคะ อาจไม่มีการย่อยอาหารนะคะ และหนอนพยาธิที่เป็นปรสิตค่ะ มีระบบประสาทที่ไม่สลับซับซ้อนมาก หรือระบบประสาทที่ปรับให้ลดลงค่ะ หนอนพยาธิที่เป็นปรสิตนะคะ จะมีการเคลื่อนที่ที่น้อยลงในบางครั้ง หรือไม่มีการเคลื่อนที่เลย และหนอนพยาธิที่เป็นปรสิตนะคะ จะมีระบบระบบสืบพันธุ์ที่มักไม่สลับซับซ้อนค่ะ ค่ะ และวงจรชีวิตของหนอนพยาธินะคะ ที่เป็นปรสิตอาจมีความสลับซับซ้อนอย่างสูงได้ เพราะมีการย้ายเข้าไปสู่ผู้อาศัยตัวกลาง เพื่อให้หนอนพยาธิระยะลาวานะคะ มีการพัฒนาตัวอย่างสมบูรณ์ ให้เป็นหนอนพยาธิที่เป็นตัวเต็มวัยในผู้ให้อาศัยตัวสุดท้ายค่ะ และหนอนพยาธิที่เป็นตัวเต็มวัยหรือตัวแก่นะคะ อาจมีลักษณะการสืบพันธุ์แบบไดโออีเชียนนะคะ ซึ่งคือการคืออวัยวะสืบพันธุ์ของเพศที่อยู่ในพยาธิตัวหนึ่ง และอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศเมียที่อยู่ในพยาธิอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งหนอนพยาธิตัวแก่นี้นะคะ อาจมีระบบการสืบพันธุ์แบบโมโนอีเชียนหรือเฮอร์มาโฟไดติก ซึ่งคืออวัยวะสืบพันธุ์ของทางเพศผู้และเพศเมียที่อยู่ในหนอนพยาธิตัวเดียวกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะเป็นชนิดของหนอนพยาธิค่ะ ซึ่งหนอนพยาธินะคะจะมีหลายชนิดแบ่งได้เป็นสองไฟลัมนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ไฟลัมเพลตี้ฮิวมิน และสองค่ะไฟลัมนีมาโตดาค่ะ
เริ่มที่ไฟลัมที่หนึ่งนะคะ Platyhelminthes ค่ะ สมาชิกของหนอนพยาธิในไฟลัมนี้นะคะ ก็คือหนอนตัวแบนค่ะ หรือว่า flatworm นะคะ มีลักษณะแบนจากหลังไปยังช่องท้องค่ะ หนอนตัวแบนที่เป็นปรสิตแบ่งออกเป็นสองคลาสนะคะ ก็คือหนึ่งที Trematodes ค่ะสองก็คือ Cestode นะคะ หนอนพยาธิเหล่านี้ก่อโรคในสัตว์หลายชนิดค่ะ เริ่มที่คลาสที่หนึ่งนะคะ ก็คือ Trematodes ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่า fluke นะคะ ซึ่งคือพยาธิใบไม้ค่ะ มีลักษณะแบนเป็นรูปใบไม้นะคะ แล้วก็มีตัวดูดที่ช่องท้องเรียกว่า ventral sucker ค่ะ แล้วก็ตัวดูดที่ช่องปากเรียกว่า oral sucker นะคะ ซึ่งตัวดูดทั้งสองนี้นะคะ จะช่วยให้หนอนพยาธิชนิดนี้เกาะอยู่กับที่ได้ค่ะ แล้วก็หนอนพยาธิชนิดนี้นะคะ ได้รับ อาหารจากการดูดซับนะคะ หรือว่า absorbing ค่ะ ผ่านทางเยื่อหุ้มด้านนอกที่ไม่มีชีวิตนะคะ เรียกว่า cuticle ค่ะ พยาธิใบไม้มีชื่อสามัญตามเนื้อเยื่อของผู้ให้อาศัยตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งพยาธิใบไม้ตัวแก่อาศัยอยู่ค่ะ ตัวอย่างเช่น พยาธิใบไม้ที่ปอดนะคะ พยาธิใบไม้ที่ตับ พยาธิใบไม้ในลำโลหิตค่ะ พยาธิใบไม้ที่ตับนะคะ แถบเอเชียสามารถเข้าสู่สหรัฐอเมริกาผ่านทางผู้อพยพค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถถ่ายทอดได้นะคะ เพราะว่า ผู้ให้อาศัยตัวกลางของพยาธิชนิดนี้ไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ คลาสที่สองนะคะ Cestode ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าพยาธิตัวตืดนะคะ Tapeworm ค่ะ เป็นปรสิตในลำไส้นะคะ ซึ่งโครงสร้างประกอบด้วยส่วนหัวที่เรียกว่า scolex ค่ะ มีตัวดูดสำหรับยึดเกาะกับเยื่อมิวโคซาภายในลำไส้ของผู้ให้อาศัยตัวสุดท้ายนะคะ บางสปีชีส์ยังมีส่วนที่ยึดเกาะที่เรียกว่า hook เล็กๆหลายอันค่ะ ส่วนปล้องเล็กๆหลายปล้องมาต่อกันนะคะ แต่ละปล้องเรียกว่า proglottid ค่ะ พยาธิตัวตืดไม่กินเนื้อเยื่อของผู้ให้อาศัยของตัวเองนะคะ พยาธิชนิดนี้ไม่มีระบบย่อยอาหารที่สมบูรณ์ พยาธิตัวตืดจะได้รับอาหารจากลำไส้ของผู้ให้อาศัย โดยการดูดซับ อาหารผ่านทางคิวติเคิลของมันค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะไฟลัมที่สองนะคะได้แก่ไฟลัมนีมาโทดาค่ะก็คือหนอนตัวกลมนะคะหรือ roundworm ค่ะหนอนตัวกลมนะคะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกกลมค่ะแล้วก็มีปลายทั้งสองข้างนะคะแบนค่ะมีระบบการย่อยอาหารที่สมบูรณ์นะคะประกอบไปด้วยปากลำไส้แล้วก็ทวารนะคะส่วนมากนะคะมีการสืบพันธุ์แบบไดโออีเซียสนะคะตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียค่ะแล้วก็มีส่วนที่เราเรียกว่าสปีคูนะคะ หนึ่งถึงสอง อันนะคะอยู่ที่ปลายด้านหลังด้วยค่ะสปีคูนะคะจะทำหน้าที่ในการนำทิศทางนะคะให้สเปิร์มของตัวผู้นะคะไปยังรูสืบพันธุ์ของเอ่อเพศเมียนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอิสระในดินแล้วก็น้ำค่ะแล้วก็ส่วนชนิดอื่นๆนะคะเป็นปรสิตทั้งต่อพืชแล้วก็ต่อสัตว์ด้วยนะคะ นีมาโทดานะคะบางชนิดนะคะมีวงจรชีวิตตั้งแต่ไข่จนเป็นถึงตัวเต็มวัยค่ะให้กับผู้ที่อาศัยเพียงตัวเดียวนะคะการติดเชื้อ ในพยาธินีมาโทดานะคะในมนุษย์เราเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะได้แก่หนึ่งนะคะชนิดที่ไข่เป็นตัวทำให้ติดเชื้อเองนะคะแล้วก็สองก็คือชนิดที่ลาวาทำให้ ติดเชื้อค่ะ
ไข่เป็นตัวทำให้ติดเชื้อในมนุษย์นะคะ
หนอนพยาธิตัวกลมชนิดแอนเทโรเบียเวอร์มิคูเลอร์นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพยาธิเข็มหมุดหรือ pinworm ค่ะ มีวงชีวิตทั้งหมดให้ผู้อาศัยที่เป็นมนุษย์เพียงตัวเดียว พยาธิเข็มหมุดตัวเต็มวัยจะถูกพบในลำไส้ใหญ่ของมนุษย์ พยาธิเข็มหมุดตัวเมียจะเคลื่อนที่ไปยังทวารหนัก เพื่อจะวางไข่บริเวณรูทวาร ไข่นี้จะถูกรับประทานเข้าไปโดยตัวผู้ให้อาศัยเองหรือโดยบุคคลอื่นที่ใช้เสื้อผ้าหรือใช้เตียงร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อ การติดเชื้อพยาธิเข็มหมุดถูกวินิจฉัยโรค ได้โดยวิธี Gram Ham Stick Test และไปนะคะจะเป็นลาวาที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในมนุษย์ค่ะ พยาธิปากขอหรือว่า hookworm นะคะ ตัวเต็มวัย เรียกว่า Necator americanus และ Ancylostoma duodenale อาศัยอยู่ในลำไส้เล็กของมนุษย์ ไข่ของพยาธิชนิดนี้จะหลุดออกมากับอุจจาระ ไข่จะฟักตัวเป็นลาวาและอยู่ในดิน โดยจับกินแบคทีเรียเป็นอาหาร ลาวาจะเข้าสู่ผู้ให้อาศัยของมัน โดยการเจริญ โดยการเจาะทะลุผิวหนังผู้ให้อาศัยเข้าไป จากนั้นมันจะเข้าสู่กระแสเลือดหรือท่อน้ำเหลือง ซึ่งจะนำพาพวกมันไปสู่ปอด และเมื่อมนุษย์ไอมีเสมหะและได้กลืนเอาเสมหะเข้าไป สุดท้ายพวกมันจะเข้าไปอยู่ที่ลำไส้เล็ก วิธีการวินิจฉัยโรคเชื้อพยาธิชนิดนี้ทำได้โดยการตรวจหาไข่ในอุจจาระ เราสามารถหลีกเลี่ยงการติดเชื้อพยาธิปากขอโดยการสวมรองเท้าเมื่อออกไปข้างนอกค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะตัวอย่างของหนอนพยาธิที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ค่ะชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือพยาธิปากขอหรือว่า hookworm นะคะชื่อสามัญนะคะก็คือพยาธิปากขอหรือว่า hookworm ค่ะแล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะก็คือ Ancylostoma duodenale นะคะรูปภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ปากของมันจะมีลักษณะโค้งงอเป็นขอนะคะ แล้วก็โรคที่ทำให้เกิดก็คือโรคท้องร่วงในคนแล้วก็สัตว์ค่ะส่วนอันที่สองนะคะก็คือพยาธิแส้ม้าค่ะชื่อสามัญก็คือพยาธิแส้ม้านะคะส่วนชื่อวิทยาศาสตร์นะคะก็คือ Trichuris เอ่อ trichiura ค่ะเอ่อรูปภาพก็จะเป็นโค้งงอเหมือนกับเป็นแส้นะคะส่วนโรคที่ทำให้เกิดนะคะได้แก่โรคพยาธิแส้ม้าค่ะ ค่ะชนิดที่สามนะคะก็คือพยาธิเข็มหมุดนะคะหรือว่า pinworm ค่ะชื่อสามัญก็คือพยาธิเข็มหมุดนะคะส่วนชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Enterobius vermicularis ค่ะรูปภาพก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะส่วนโรคที่ทำให้เกิดนะคะเกิดจากการติดเชื้อในลำไส้มนุษย์ค่ะแล้วก็มักทำให้เกิดอาการคันบริเวณรอบรูทวารของเราแล้วก็รอบ แล้วก็ช่องคลอดนะคะส่วนตัวที่สี่นะคะได้แก่พยาธิตัวกลมชนิดฟิลาเลียค่ะชื่อสามัญของมันก็คือพยาธิตัวกลมชนิดฟิลาเลียเหมือนกันค่ะส่วนชื่อวิทยาศาสตร์นะคะก็คือ Wuchereria bancrofti รูปภาพก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะส่วนโรคที่ทำให้เกิดนะคะโรคที่เกิดจากการติดเชื้อของพยาธิฟิลาเรียชนิด เอ่อ Wuchereria เอ่อ bancrofti นะคะหรือว่า Brugia เอ่อเมเรเมเรนะคะเนื่องจากตัวเต็มวัยของพยาธิอาศัยอยู่ในระบบน้ำเหลืองของเรานะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเอ่อคนที่รับเอ่อโรคเอ่อพยาธิชนิดนี้เข้าไปนะคะก็จะทำให้น้ำเหลืองของเรานะคะมีเอ่อลักษณะที่ไม่ดีหรือว่าเอ่ออาการไม่ดีนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบน้ำเหลืองค่ะ
ค่ะ ตัวอย่างหนอนพยาธิที่ทำให้เกิดโรคอันต่อมานะคะ พยาธิตัวตืดหรือว่า tapeworm ค่ะ ชื่อสามัญก็เป็นพยาธิตัวตืด ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Cestoda อันนี้รูปภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โรคที่ทำให้เกิดนะคะ ตัวอย่างเช่น พยาธิตัวตืดวัว ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Taenia saginata เกิดโรคพยาธิตัวตืดที่ติดเชื้อในลำไส้มนุษย์ค่ะ สองก็คือพยาธิตัวตืดหมู ชื่อวิทยาศาสตร์ Taenia solium เกิดโรคติดเชื้อในลำไส้ และสามพยาธิตัวตืดแคระ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Hymenolepis nana เกิดโรคการติดเชื้อเล็กน้อยค่ะ ต่อมาจะเป็นพยาธิใบไม้ ชื่อสามัญก็คือฟลุกค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ Platyhelminthes รูปภาพก็จะมีลักษณะคล้ายกับใบไม้นะคะ โรคที่ทำให้เกิดก็คือเกิดโรคภาวะโลหิตจาง ติดเชื้อแบคทีเรีย ท่อน้ำดีอักเสบติดเชื้อ ถุงน้ำดีอักเสบ ตับอ่อนอักเสบ ตับแข็งมะเร็งท่อน้ำดี ติดเชื้อในกระแสเลือด และการติดเชื้อกระจายไปทั่วร่างกายค่ะ ตัวอย่างต่อมาก็คือพยาธิใบไม้ที่ปอด ชื่อสามัญก็คือ lung fluke ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Paragonimus heterothemus โรคที่ทำให้เกิดก็คือเมื่อพยาธิตัวนี้ไปอยู่ในปอดนะคะ ก็จะทำให้ปอดอักเสบ คนไข้มีอาการเจ็บหน้าอก ไอเรื้อรัง บางครั้งก็จะมีเลือดปนออกมากับเสมหะค่ะ พยาธิอาจจะ ชายไปอยู่ที่อวัยวะอื่นๆได้ เช่น ตับ ลำไส้ กล้ามเนื้อ เยื่อบุช่องท้อง และสมอง ทำให้เกิดอาการผิดปกติของอวัยวะเหล่านี้ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพยาธิใบไม้ที่ตับ ชื่อสามัญก็จะเป็น liver fluke ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์จะเป็น Opisthorchis viverrini โรคที่ทำให้เกิดนะคะ ถ้าเกิดว่าติดเชื้อเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ค่ะ ก่อให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ตับ และก็มะเร็งตับค่ะ ตัวอย่างต่อมาก็คือพยาธิไส้เดือน ชื่อสามัญก็คือพยาธิไส้เดือนกลมหรือว่า Large Intestinal Roundworm ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Ascaris lumbricoides ลักษณะก็จะเป็นคล้ายกับไส้เดือนค่ะ โรคที่ทำให้เกิดก็คือโรคพยาธิไส้เดือนกลม โรคพยาธิไส้เดือนเกิดจากการติดเชื้อภายในระบบทางเดินอาหารค่ะ และก็ตัวสุดท้ายก็คือหนอนตัวแบนค่ะ ชื่อสามัญก็จะเป็นหนอนตัวแบนหรือว่า Platyhelminthes ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Platyhelminthes ค่ะ โรคที่ทำให้เกิดก็คือโรคพยาธิใบไม้ในเลือดค่ะ ค่ะ และนี่เป็นหนอนพยาธิเพียงส่วนหนึ่งที่กลุ่มของพวกเราได้นำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคน ซึ่งเป็นหนอนพยาธิส่วนใหญ่ที่พบเจอได้ค่ะ และยังมีหนอนพยาธิที่ก่อให้เกิดโรคและยังไม่ก่อให้เกิดโรคอีกมากมาย สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับความรู้จากการนำเสนองานของพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ